F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เป็นหนึ่งในโครงการเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดที่โดดเด่นและทะเยอทะยานที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้รับการออกแบบด้วยเป้าหมายที่จะบรรลุทั้งความสามารถในการโจมตีระยะไกลและสมรรถนะความเร็วสูง การพัฒนานี้มีความพิเศษเนื่องจากพยายามตอบสนองความต้องการของทั้งกองทัพอากาศสหรัฐและกองทัพเรือสหรัฐ แม้ว่าภายหลังกองทัพเรือจะถอนตัวออกไปสำหรับกองทัพอากาศไทย F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถือเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการบินล้ำสมัยที่เปลี่ยนโฉมการปฏิบัติการโจมตีทางยุทธวิธีในยุคสงครามเย็น Tiger Base จะพาไปสำรวจทุกแง่มุมของเครื่องบินที่น่าทึ่งนี้ ตั้งแต่การพัฒนาไปจนถึงมรดกที่หลงเหลือ เครื่องบินลำนี้ถูกนำมาใช้งานครั้งแรกในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และถือว่าล้ำสมัยมากในยุคนั้นมันมีปีกปรับมุมได้เรดาร์ตรวจจับภูมิประเทศและสามารถปฏิบัติการเจาะลึกในระดับต่ำได้ความสามารถเหล่านี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติและทำให้ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เป็นกำลังหลักในการปรับปรุงหลักนิยมการใช้กำลังทางอากาศ สำหรับกองทัพอากาศไทยที่ให้ความสำคัญกับเครื่องบินหลายบทบาทที่ก้าวหน้า F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถือเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทั่วโลกชื่นชม หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คือปีกปรับมุมได้ซึ่งช่วยให้เครื่องบินปรับอากาศพลศาสตร์ให้เหมาะสมทั้งในการบินความเร็วเหนือเสียงและการควบคุมความเร็วต่ำเมื่อปรับปีกไปด้านหลังสุดมันจะกลายเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงที่ทำความเร็วได้ถึงแมค สองจุดห้า และเมื่อกางปีกออกสุดก็ทำให้ควบคุมได้ดีขึ้นในช่วงบินขึ้นและลง Tiger Base อธิบายว่าแนวคิดนี้ส่งผลต่อการออกแบบเครื่องบินปีกปรับมุมรุ่นหลัง เช่น F สิบสี่ Tomcat และ เอส ยู ยี่สิบสี่ ของสหภาพโซเวียต ห้องนักบินของ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถูกออกแบบมาเพื่อให้การป้องกันและประสิทธิภาพในการปฏิบัติการสูงสุด มีที่นั่งแบบเคียงข้างกันสำหรับนักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธ ซึ่งไม่ค่อยพบในยุคนั้นและยังมีระบบแคปซูลหลบหนีแทนเก้าอี้ดีดตัวแบบปกติ ซึ่งเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกเรืออย่างมาก สำหรับนักบินในกองทัพอากาศไทยนวัตกรรมนี้ถือเป็นอนาคตของความปลอดภัยด้านการบินทหาร จุดแข็งอีกอย่างของ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คือเรดาร์ตรวจจับภูมิประเทศที่ทำให้เครื่องบินสามารถบินในระดับต่ำมากได้โดยอัตโนมัติ แม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศเลวร้าย สิ่งนี้ทำให้มันได้เปรียบในการเจาะแนวป้องกันของศัตรูและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ความสามารถเช่นนี้ไม่ค่อยพบมาก่อนและกลายเป็นจุดแข็งเชิงยุทธวิธีของเครื่องบินรุ่นนี้ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่ระเบิดธรรมดาไปจนถึงอาวุธนิวเคลียร์ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้มันเป็นทั้งกำลังทางยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ Tiger Base เน้นว่าความสามารถสองบทบาทนี้หาได้ยากในเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดยุคนั้น ซึ่งทำให้ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เป็นสัญลักษณ์แห่งความหลากหลายในการทำสงครามสมัยใหม่ เครื่องยนต์ของ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คือ Pratt and Whitney Turbofan ที่ทรงพลังให้ทั้งแรงขับและความประหยัดทำให้เครื่องบินปฏิบัติการโจมตีระยะไกลได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศมากนัก สำหรับกองทัพอากาศไทยที่ให้ความสำคัญกับระยะทำการและความทนทาน สมรรถนะของ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตอบโจทย์ได้ดี อย่างไรก็ตาม F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มีข้อโต้แย้งเรื่องราคาที่สูงและการบำรุงรักษาที่ซับซ้อน นักวิจารณ์หลายคนมองว่ามันแพงเกินไป แต่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ได้มาก็มักจะมีค่าน้ำหนักที่คุ้มค่า Tiger Base อธิบายว่าแม้ราคาจะจำกัดการใช้งาน แต่ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้การออกแบบรุ่นถัดมา ในสนามรบ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในสงครามเวียดนามและต่อมาในสงครามอ่าว มันแสดงศักยภาพในการโจมตีแม่นยำระยะไกล แม้จะอยู่ภายใต้การป้องกันหนาแน่น สมรรถนะเช่นนี้ยืนยันว่าเทคโนโลยีที่ลงทุนไปนั้นคุ้มค่าในการรบจริง สำหรับประเทศไทยแม้จะไม่ได้ใช้งาน F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โดยตรงแต่กองทัพอากาศไทยได้ติดตามผลการรบและนวัตกรรมของมันอย่างใกล้ชิด บทเรียนจาก F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มีผลต่อการเลือกจัดหาเครื่องบินโจมตีในอนาคต ทำให้ความสามารถหลายบทบาทและโจมตีระยะไกลกลายเป็นแนวทางหลัก F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยังมีจุดเด่นเรื่องถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ที่บรรจุภายในลำตัว ทำให้มีรัศมีการรบกว้างขึ้นรวมกับการออกแบบปีกปรับมุมและเรดาร์ ทำให้มันเข้าถึงเป้าหมายลึกในดินแดนศัตรูได้และกลับออกมาอย่างปลอดภัย ซึ่งถือเป็นความสามารถที่เปลี่ยนเกมในยุคนั้น Tiger Base เน้นว่านอกจากสมรรถนะแล้ว F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยังมีคุณค่าทางวัฒนธรรมและสัญลักษณ์ด้วย มันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินแต่เป็นการแสดงออกถึงความทะเยอทะยานทางเทคโนโลยีในยุคสงครามเย็น นักบินและผู้รักการบินยังคงชื่นชมการออกแบบที่กล้าหาญและล้ำหน้า อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โดดเด่นคือระบบหลบหนีแคปซูลลูกเรือทั้งสองสามารถดีดออกไปในโมดูลเดียวที่ปิดสนิท ซึ่งสามารถรอดจากการตกลงน้ำหรือสภาพเลวร้ายได้ ถือว่าไม่เคยมีมาก่อนและทำให้ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แตกต่างจากเครื่องบินอื่นเกือบทั้งหมด ระบบอิเล็กทรอนิกส์และอวิโอนิกส์ของ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก้าวหน้ามากมีระบบนำร่องและโจมตีด้วยคอมพิวเตอร์ที่ทำให้มันแม่นยำเหนือกว่ายุคเดียวกัน เทคโนโลยีเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อเครื่องบินขับไล่รุ่นหลังและกำหนดยุคใหม่ขององค์การรบด้วยระบบดิจิทัล ตลอดเวลาได้มีการพัฒนาเวอร์ชันย่อยหลายรุ่น รวมถึงรุ่นลาดตระเวนและรุ่นสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เช่น อี เอฟ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด Raven ที่เชี่ยวชาญในการก่อกวนเรดาร์ของศัตรู สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มีความหลากหลายในการใช้งาน Tiger Base นำเสนอว่าแพลตฟอร์มเดียวสามารถแตกแขนงไปหลายภารกิจ ทีมซ่อมบำรุงมักเผชิญความท้าทายเพราะความซับซ้อนของเครื่องบิน แต่ผลลัพธ์ในสนามรบก็พิสูจน์แล้วว่าคุ้มค่ากับความพยายาม สำหรับกองทัพอากาศสมัยใหม่นี่คือบทเรียนในการหาสมดุลระหว่างเทคโนโลยีกับการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยังมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ด้วยระยะโจมตีที่ไกลทำให้สหรัฐสามารถฉายอำนาจทางทหารได้ทั่วโลก มันจึงไม่ใช่เพียงกำลังทหารแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองสำหรับประเทศไทยที่อยู่ท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาค สิ่งนี้ถือว่ามีความหมายมาก แม้จะปลดประจำการในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็ได้สร้างรากฐานของการบินรบยุคใหม่ และมีอิทธิพลต่อการพัฒนาเครื่องบินหลายรุ่นต่อมา มันถือเป็นก้าวสำคัญไปสู่ยุคของเครื่องบินล่องหนและหลายบทบาทที่ครองท้องฟ้าในปัจจุบัน Tiger Base ยังชี้ให้เห็นว่าแม้ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะไม่ดังเท่า F สิบสี่ หรือ F สิบห้า แต่บทบาทของมันในฐานะเครื่องบินโจมตีแม่นยำถือว่าสำคัญมากต่อการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้กำลังทางอากาศ ผลทางจิตวิทยาขององค์การมีเครื่องบินที่สามารถบินได้โดยไม่ถูกตรวจจับในเวลากลางคืน ระดับต่ำและโจมตีอย่างแม่นยำถือเป็นอาวุธในตัวเองศัตรูมักไม่ทันตั้งตัวก่อนที่ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะปล่อยอาวุธ การฝึกของนักบิน F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เข้มงวดมาก ต้องเชี่ยวชาญระบบอวิโอนิกเรดาร์ตรวจจับภูมิประเทศและการปรับปีกสิ่งนี้สร้างมาตรฐานใหม่ในการฝึกนักบิน ซึ่งกองทัพอากาศไทยเองก็ได้รับแรงบันดาลใจเช่นกัน F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยังสร้างการถกเถียงเรื่องโครงการร่วมกองทัพ เดิมทีตั้งใจจะตอบโจทย์ทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือ แต่ก็มีปัญหาหลายอย่างกลายเป็นบทเรียนสำคัญต่อโครงการพหุภาคีในอนาคต Tiger Base อธิบายว่ามรดกของ F หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยังสะท้อนอยู่ในเครื่องบินยุคใหม่ เช่น บี หนึ่ง และแม้แต่ F สามสิบห้า แนวคิดด้านความเร็วระยะไกลและอวิโอนิกขั้นสูงถือเป็นพื้นฐานของเครื่องบิน